สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะวันนี้ก่อนที่เราจะมาเจอกันนะคะไหนเด็กๆลองชูมือขึ้นมา วันนี้เราจะแปลงร่างเป็น ขนม
เปียะ
ขนมเปี๊ยะเลยเหรอ อ่าเราเป็นขนมจีบก่อนอ่ะขนมจ
ขนีมจีบ
บ ซาลาเปา
ซาลาเปา
ขนมเปี๊ยะ ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ขนมจีบ
ขนมจีบ
ซาลาเปา
ซาลาเปา
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ขนมจีบ
ขนมจีบ
ซาลาเปา
ซาลาเปา
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ สีในชีวิตประจำวันของเรานะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องสีในชีวิตประจำวันเด็กๆลองมองรอบๆห้องของเราสิคะเราเห็นสีอะไรบ้าง เด็กๆเห็นสีจากอะไรได้บ้างคะ มีสีอะไรบ้าง
สีแดง
สีแดงจากอะไรเอ่ย จากอะไรคะ
ฉันเก็บ
อ่าชั้นเก็บของเหรอมีสีอะไรอีกคะ
สีม่วง
สีม่วงจากอะไรคะ
กระเป๋า
จากกระเป๋าสีอะไรอีกคะ
สีส้ม
สีส้มจากอะไรคะ จากอะไรคะจากป้ายนิเทศในห้องเรียนมีอะไรอีกสีอะไรอีก
สีฟ้า
สีฟ้าจากอะไรคะ จากเก้าอี้ เห็นไหมรอบๆตัวของเด็กๆเนี่ยมีสีหลายสีเลยใช่ไหมคะ เออเราจะเจอสีหลากหลายสีเลยก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องสีวันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
วันนี้คุณครูมีเกม เคาะสี
ว้าว
อ่าเกมเคาะสีเด็กๆดูที่แผ่นของคุณครูวันนี้อุปกรณ์ของคุณครูจะมี แก้วอันนี้คืออะไรคะ แก้วพลาสติกกับแผ่นอะไรคะ
แผ่นกระดาษ
อ่าแผ่นเกมที่มีสีหลากหลายสีเลยมีสีอะไรบ้างอันนี้สี สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าไงคะ blue สี
ฟ้า
อ่า blue สีฟ้าสีต่อไป
สี
pink สี ชมพูต่อไป yellow สี เหลืองต่อไป
สีเขียว
green สีเขียวต่อไป black สี ดำต่อไป อันนี้อะไรคะ
Orange
Orange สี สีส้มเก่งมากต่อไป อันนี้สีอะไรสีอะไร Gray มีคนตอบสีอะไรคะอ้าวตบมือให้ออมสินหน่อย อันนี้คือสี Gray สี เทาต่อไป สีแดงภาษาอังกฤษว่าไงคะ Red สีแดงต่อไป Purple สี สีม่วงต่อไป White สี ขาวต่อไป อันนี้ล่ะ Brown สี น้ำตาลเดี๋ยวกติกาของเราคือคุณครูจะให้เด็กๆนำแก้วไปครอบสี ที่คุณครู บอกนะคะอย่างเช่นถ้าคุณครูบอกว่า ไปที่สี ส้มเด็กๆก็ไปที่
สีส้ม
สี ส้ม ถ้าคุณครูบอกว่าไปที่สี yellow ไปที่ไหน สี อ่าสีเหลืองฟังให้ดีนะจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไหนใครอยากเล่นเกมบ้างยกมือ อ้าวนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงไหมคะ ตรงไหมคะ น่ารักมากค่ะอ่ะเดี๋ยวคุณครูแจก อ่านให้นะคะ อ่าได้แล้วทำไงคะขยายแถวค่ะ
แล้วขยับไปหน่อย
ได้ไปแล้วขยายแถวค่ะ
ขยับไปหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวได้แล้วขยายแถวเลยค่ะ อ้าวรับค่ะรับค่ะ อ่าได้แล้วขยายแถวเลยได้แล้ว อ่า ถอยหลังหน่อยค่ะถอยหลังหน่อยค่ะ อ่า เอารับค่ะลูก อ่า อ่าได้ไปแล้ว ขอบคุณค่ะอ่าวางค่ะ ต่อไปเป็น แก้วพลาสติก อ้าวเตรียมตัวเอาแก้ววางไว้ก่อนเอาแก้ววางไว้ก่อน แก้ววางไว้ก่อน ขอบคุณครับ
อุ้ย วางไว้ตรงหน้าตรงนี้
อ่า รับค่ะ รับค่ะ อ้าวรับค่ะ รับค่ะ อ่ะค่ะ รับ ค่ะ เอาวางไว้ค่ะ ใครยังไม่ได้คะ เจย่าได้ยัง อ่ะ ได้ไปแล้วหยิบแก้วขึ้นมาเลยหยิบแก้วขึ้นมา แล้ว เด็กๆไปที่ สีที่หนึ่งไปที่ สีชมพู สีชมพูอยู่ไหนคะ
นี่ครับ
สีชมพู ต่อไป ไป สี แดง
แดง
สีแดง ต่อไป ไปที่ สีม่วงค่ะ ถูกไหมถูกไหมมีใครยังไม่ถูกมีไหม เออต่อไป ไปที่ สีเทา
เท้าเท้า
เทา ต่อไปไปที่สี blue blue สีอะไรคะ
ฟ้า
เก่งมากค่ะ ต่อไป ไปที่สี yellow
เยลโล่
yellow สี
เหลือง
สี เหลืองเก่งมากค่ะ ต่อไปไปที่สี orange orange
โอ้ย
สีอะไรคะ
โต
สี
โต
ส้มต่อไปไปที่สี purple purple สี
ม่วง
สีอะไรคะ
ม่วง
สี
ม่วง
สีม่วง ต่อไป ไปที่สี brown brown สีอะไรคะ
น้ำตาล
สี
น้ำตาล
น้ำตาล ต่อไป ไปที่สี black
และ
black สีอะไรคะ
ดำ
สี
ดำ
ดำเก่งมาก หมดหรือยัง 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 เหลือสีอะไรนะ
เทา
สีอะไรนะ
เทา
สี อ่างั้นไปที่สี green green สีอะไรคะ
เขียว
green สี
เขียว
เขียวอ่าเด็กๆลองมองในแผ่นของเราสิคะ สีหลากหลายสีเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เออเหมือนสีสันที่เด็กๆเห็นในชีวิตประจำวันเลยนะอ่ะ เด็กๆคะเอามาคืนคุณครูค่ะเอาแผ่นมาคืนคุณครูค่ะมาทีละแถวค่ะแถวที่หนึ่ง
หนึ่งก่อนหนึ่งก่อน
มามาค่ะ มาค่ะแถวที่หนึ่งค่ะเอามาคืนค่ะ วางเลยค่ะ เสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เดิมนะคะ อ่าต่อมาแถวที่สองค่ะ ค่ะวางค่ะ แถวที่สองแถวที่สองค่ะมาลูกมา ต่อมาแถวที่สามค่ะ แถวที่สามค่ะ ลุกค่ะแถวที่สี่ค่ะ มาค่ะ อ่ะมาค่ะ มาค่ะ แถวที่ห้าค่ะ อ่ะมาค่ะ อ่ะมาค่ะ อ่ะแถวสุดท้ายเดินมาค่ะ อ้าวนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงไหมคะ ตรงไหมคะ อ่าเมื่อกี้ที่เด็กๆได้เห็นนะคะก็คือสีสันที่เด็กๆเห็นหลากหลายสีเลยใช่ไหมคะแต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าสีน่ะ เกิดขึ้นจากแม่สี นะคะเราเรียนไปแล้วแม่สีเรามีกี่สี กี่สีคะ กี่สี สามสีมีสีอะไรบ้าง สี แดงสีน้ำเงินสี สีเหลือง